ทำคอนเทนต์เนื้อหาดีแต่ไม่มีใครดู แก้โดยวิธีนี้ค่ะ ครูดรีมกว่า 20 ปีในวงการแฟชั่น ครูทำงานกับแบรนด์ดังระดับโลกที่นิวยอร์กมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นที่ The Proenza Schouler บอกเลยนะคะว่าปัญหาจุกอกของคนทำออนไลน์ในยุคนี้คือ เนื้อหาคุณดีมากแต่ไม่มีใครกดดูคุณเลย มันเป็นเพราะว่าคุณไม่มี key นี้ค่ะ Signature Look ค่ะ ทางแก้ทางเดียวที่คุณจะทำให้คนมาหยุดนิ้วดูคลิปดูคอนเทนต์ของคุณได้ก็คือคุณจะต้องมี Signature Look ที่มันแตกต่างแล้วก็สะกดสายตาคนดู อยากรู้ว่า Signature Look คืออะไรติดตามตอนต่อไปค่ะ อย่าลืมนะ เหตุผลเดียวที่คุณควรดูดี เพราะคุณคู่ควรค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับการแต่งตัวในแบบของคุณนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย